นับตั้งแต่ฝ่ายค้านยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีรายบุคคลต่อประธานสภารวมสิบคนตั้งแต่เดือนก่อนนั้นทั้งตัวของพลเอกประยุทธ์รวมถึงรัฐมนตรีที่ฝ่ายค้านเลือกซักฟอกต่างออกมาแสดงความมั่นใจผ่านสื่อว่าไม่มีความกังวลพร้อมจะชี้แจงตามกระบวนการแต่ในทางกลับกันทีมงานของพรรคพลังประชารัฐประชาธิปัตย์ภูมิใจไทยทั้งในและนอกสภาต่างตั้งทีมคอยปกป้องรอสกัดกั้นและตอบโต้ฝ่ายค้านอย่างชัดเจนพร้อมๆกับมีการดิสเครดิตลดทอนความน่าเชื่อถือของฝ่ายค้านกลับด้วยจนอดสงสัยไม่ได้ว่ารัฐบาลนั้นจริงใจพร้อมชี้แจงในข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านจริงๆหรือไม่ปากบอกอีกฝ่ายสร้างสรรค์แต่ฝ่ายรัฐบาลกลับใช้กลวิธีทางการเมืองโบราณคอยตอบโต้จนสมคิดเชื้อคงรองประธานวิปฝ่ายค้านออกมาดักคอว่าไม่จำเป็นต้องมาลดความน่าเชื่อถือฝ่ายค้านในเวลานี้แต่ให้เอาเวลาไปทำข้อสอบทำการบ้านเพื่อมาตอบคำถามในสภาจะดีกว่า จะเห็นได้ว่าทีมองครักษ์ของนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีทั้งเก้าของฝ่ายรัฐบาลนั้นก็หน้าเดิมๆที่คอยเตะตัดขาดึงเวลาของฝ่ายค้านทั้งสิ้นโดยเฉพาะของพรรคพลังประชารัฐซึ่งแต่ละคนล้วนหน้าเดิมๆที่เคยฝากผลงานทำให้สภาป่วนได้ตลอดเวลาอยู่แล้วทั้งปรินาไกรคุปศิระเจนจาคะไพบูลย์นิติตะวันและสายันยุติธรรมขณะซีกของภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์แม้ดีกรีจะเป็นรองสสของพลังประชารัฐอยู่บ้างในเรื่องของความโฉงชางยียวนกวนประสาทแต่ด้วยประสบการณ์ความเขี้ยวทางการเมืองของแต่ละคนแล้วกับภารกิจมาปกป้องนายก็จัดได้ว่าเป็นงานหินไม่น้อยสำหรับฝ่ายค้านในการอภิปรายอย่างแน่นอนวิรัชรัตนเศรษฐ์บอกกับ INN ว่าหากฝ่ายค้านอยู่ในกรอบอยู่ในกติกาองครักษ์ก็จะไม่ต้องทำงานหนักแต่หากฝ่ายค้านพาดพิงบิดเบือนใส่ร้ายป้ายสีองครักษ์แต่ละคนก็ต้องทำงานตามที่ได้รับมอบหมายกันมาดังนั้นจึงอยากฝากให้ทุกคนทำตามข้อบังคับทุกอย่างก็จะราบรื่นส่วนการอภิปรายและลงมติที่กำหนดไว้ สิบหกถึงยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ผลจะเป็นอย่างไรนั้นฝ่ายค้านจะมีของหรือรัฐบาลจะสอบตกตามกลไกประชาธิปไตยแล้วประชาชนคือผู้ให้คำตอบ